ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่หน้าวิทยาลัยค่ะ พอเดินเข้ามานะ เราก็จะเจอตึกแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าคนไหนได้เข้ามาวิทยาลัยอาชีวะแล้วทุกคนต้องไปสักการะบูชานะ พระพุทธประจำวิทยาลัยค่ะทุกคนคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ตรงนี้เลยค่ะ พระพิฆเนศซึ่งเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะ ที่หลายๆคนรวมถึงคนข้างนอกนะ เข้ามาไหว้สักการะบูชากันเยอะมากเลยค่ะ แล้วนะคะ พื้นที่วิทยาลัยของเราเนี่ยมีเยอะมากมากถึงหลายตึกแบบนี้เลยนะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเข้ามา ก็อาจจะเข้ามาไม่ถูกเลยนะคะ มาดูกันเลยนะในส่วนของอาคารหนึ่งนะคะ มีอะไรบ้าง ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะ มีที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของอาคารหนึ่งถ้าเราจะมาติดต่อในส่วนของราชการต้องมาที่อาคารนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นงานวัดผลงานหลักสูตรนะคะ ห้องรองฝ่ายวิชาการ งานทะเบียนนะ แล้วก็งานการเงินนะคะ แม้กระทั่งงานสารบรรณงานธุรการและห้องผอ.ค่ะ <laughs> ทุกคนคะเข้ามาอีกนิดนึง เราจะพาทุกคนไปยังอาคาร2นะคะ ก่อนจะไปถึงอาคาร2เราก็เจอบรรยากาศแบบนี้เลยนะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆนะคะ อาคารนี้ก็จะเป็นอาคารพาณิชยกรรมค่ะ จะมีทั้งอาคาร2และอาคาร3ที่ติดกันนะคะ ก็จะสอนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และก็สามัญสัมพันธ์ค่ะ จะอยู่ที่อาคาร2และอาคาร3ตรงนี้เลยค่ะทุกคน ตรงมาอีกนิดนึง ทุกคนจะเจอหอประชุมนะคะ ในหอประชุมของเราก็จะกว้างแบบนี้เลย เอาไว้สำหรับเข้าแถวในตอนเช้าให้กับน้องๆวิทยาลัยทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นปวช ถึงปวส เราจะทำกิจกรรมและเข้าแถวหน้าเสาธงกันตรงนี้เลยจ้า และนะคะอีกนิดนึงทุกคน พอเดินเข้ามาตรงนี้นะ นอกจากจะเป็นหอประชุมแล้วตรงไปอีกตึกทางด้านขวามือจะเป็นอาคาร5 แล้วก็สุดลูกหูลูกตาเราตรงนั้นจะเป็นอาคาร4นะคะ
Wow.
จะอยู่หลังหอประชุมนั่นเอง และตรงนี้นะคะจะเป็นอาคาร6นะ จะอยู่หลังพระค่ะ ก็จะติดกับหอประชุมอีกเช่นกันนะ แล้วก็อีกนิดนึง ตรงนี้จะเป็นอาคารวิทยาบริการห้องสมุดนะจ๊ะ แล้วก็เข้ามาอีกนิดนึงจะเจอคหกรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็คอมพิวเตอร์กราฟิกจะอยู่ตรงนี้เลยจ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะ มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ให้ทุกคนที่มาเที่ยววิทยาลัยนะคะ ได้นั่งแบบนี้เลย โอ้โห แบบบรรยากาศคือชิลมาก นั่งศึกษางานกับเพื่อนๆ หรือนั่งปรึกษางานกับเพื่อนๆ
Wow.
ตรงนี้จะอยู่ข้างๆพระพิฆเนศนะคะ ทุกคน จะอยู่นะหน้าอาคาร5ค่ะ ก็จะมีที่นั่งเรียงรายกันแบบนี้เลยนะ
Wow.
และตรงนี้นะคะก็จะอยู่ระหว่างอาคาร1 อาคาร2นะคะ ก็จะเป็นที่นั่งอีกเช่นกันนะคะ ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้เลยจ้า และข้างหลังวิทยาลัยก็จะเป็นสระน้ำแบบนี้ค่ะ หลายคนนะคะไปนั่งติวหนังสือกันตรงนี้เลย
Wow.
โอ้โห บรรยากาศคือดีนะคะ ดีสุดๆเลย แล้วพบกันที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่นะคะ ทุกคน บ๊ายบายจ้า